สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ฟ้าใหม่อมูเลต ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เป็นพระกุนะครับ ซึ่งหายากมากแล้วนะครับเป็นพระกุ พิมพ์ขาโต๊ะนะครับสนิมแดงนะครับ สนิมแดงนี่จะคุมหนามากนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับด้านในด้านในผิวนะฮะถ้ามีการส่องนะครับ ก็จะแตกลานเป็นคล้ายๆใยแมงมุมเลยนะครับ นี่นะครับเป็นฐานขาโต๊ะนะครับ เป็นปุ่มสามปุ่มนี้ฮะนั่งบนขาโต๊ะนะครับ ซึ่งมีความงดงามมากนะครับ ในยุคกำแพงเพชรนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับ พิมพ์นี้ ก็จะเป็นพิมพ์เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ในยุคนั้นก็จะมีการสร้างนะครับเนื้อชินเงินด้วยนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเห็นเป็นแอ่งนะครับอันนี้จะ เห็นเป็นเส้นๆเรียกว่าหลังลายผ้านะครับ นะครับ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเพื่อนๆก็จะได้เห็นความเก่า ขององค์พระองค์นี้นะครับเป็นตะกั่วสนิมแดงนะครับ ในยุคกำแพงเพชรนะครับ ถือถือว่าเป็นพระที่หายากมากนะครับ ท่าน ผู้ เฒ่าเก่าที่ในยุคนั้นนะฮะก็ จะนำพระองค์นี้นะครับ ไป คุ้มครองช่วยรบในสมัยสงครามด้วยนะครับนะครับ พุทธคุณก็เป็นเรื่องในทุกทางนะครับครอบจักรวาลนะครับ นะครับ ก็จะเห็นร่องรอยนะครับหน้าตา ของท่านอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น เป็นพักกันเป็นหูนะครับนะครับ นี่เป็นเส้นสังกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นพระกุโบราณนะครับที่ไม่เคยมีใครมาเผยแพร่นะครับ แล้วเรามาดู ส่องเนื้อกันบ้างนะครับนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะเห็น รูปพักๆก็ นะครับ อันนี้ก็จะมีความ ยากนิดนึงในการส่องนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยนะครับว่ามีความเก่านะครับ ในร่อง ขององค์พระนะครับเป็นสนิมนะฮะเป็นสนิมแดงนะครับ เราก็ดูแค่นี้นะครับ ดูงี้ดีกว่านะครับจะได้มีความสวยงามมากกว่านะครับ ในยุคกำแพงเพชรนะครับก็จะมี เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ พระ กำแพงขาโต๊ะนะครับ ก็เพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ไม่พลาดชมในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ